ล้มแล้วเนี่ย ดอกนี้ไหม ดอกนี้ก็เอาจ้า เก็บไปค่ะทุกคน ก็พ่อได้เก็บไปเนาะค่ะเนาะหมดหรือยัง ล้มแล้วเนี่ย ดอกนี้ไหม ดอกนี้ก็เอา ล้มแล้วเนี่ย ดอกนี้ไหม ดอกนี้ก็เอาจ้า ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเนาะดอกใหญ่ๆ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะเนาะ เก็บเห็ดเหมือนเดิมจ้า นะคะเพื่อนเด้อ หาต่อกันนะคะ ย่างต่อกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจออีกจะถ่ายให้ดูนะคะเด้อ ดูค่ะทุกคน ดอกน้อยๆนะคะเนาะ คุณอย่าเขี่ยมากเลยเดี๋ยวเห็ดดอกน้อยๆจะล่ม เริ่มเลยค่ะเก็บเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้จะยาวเนาะค่ะเนาะ ยาวนิดหนึ่ง ดอกกันจ้า ยังอยู่ที่ป่าเห็นเนาะค่ะเนาะดอกนี้เอาไว้ก่อน นะคะเนาะ เก็บเห็ดกันเห็ด เก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เก็บเห็ดกันจ้า สวรรค์แล้วค่ะนะกำลังเกิดกำลังเกิด เกิดใหม่ก็มีค่ะ ทุกคน สวรรค์แล้วค่ะนะกำลังเกิดกำลังเกิด เกิดใหม่ก็มีค่ะ ทุกคน ค่ะทุกคน อืมแสดงว่าเหยียบเนาะ นะคะเพื่อนเด้อ หาต่อกันนะคะ ย่างต่อกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจออีกจะถ่ายให้ดูนะคะเด้อ ล้มแล้วเนี่ย ดอกนี้ไหม ดอกนี้ก็เอา ล้มแล้วเนี่ย ดอกนี้ไหม ดอกนี้ก็เอาจ้า เก็บไปค่ะทุกคน ก็พ่อได้เก็บไปเนาะค่ะเนาะหมดหรือยัง ใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆนะจ๊ะ จะมีกาวนะคะเพื่อน เก็บเห็ด ดอกเห็ดดูค่ะทุกคน ตาสะอ่อน โอ้โหจ้า ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเนาะดอกใหญ่ๆ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะเนาะ เก็บเห็ดเหมือนเดิมจ้า นะคะเพื่อนเด้อ หาต่อกันนะคะ ย่างต่อกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจออีกจะถ่ายให้ดูเด้อค่ะเด้อ ต่อต่อ นะคะเนาะ ดอกเล็กๆกันจ้า ยังอยู่ที่ป่าเห็ดเนาะค่ะเนาะดอกนี้เอาไว้ก่อน นะคะเนาะ เก็บเห็ดกันเห็ดนะคะเพื่อนเด้อ หาต่อกันนะคะ ย่างต่อกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจออีกจะถ่ายให้ดูเด้อค่ะเด้อ ค่ะทุกคน อืมแสดงว่าเหยียบเนาะ ดูค่ะทุกคน ดอกน้อยๆเนาะค่ะเนาะ คุณอย่าเขี่ยมากเลยเดี๋ยวเห็ดดอกน้อยๆจะล่ม มันมันจ้า ดอกใหญ่ๆเถ่าๆก็มีเนาะ แก่แล้วก็มีเด้อ ล้มแล้วเนี่ย ดอกนี้เอาไหม ดอกนี้ก็เอาจ้า ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเนาะดอกใหญ่ๆ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะเนาะ เก็บเห็ดเหมือนเดิมจ้า กันจ้า ยังอยู่ที่ป่าเห็ดเนาะค่ะเนาะดอกนี้เอาไว้ก่อน นะคะเนาะ เก็บเห็ดกันเห็ดจ้า อืม เก็บไปค่ะทุกคน ก็พอได้เก็บไปเนาะค่ะเนาะหมดหรือยัง เห็ดกัน อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะเห็ดจังไดเนาะ เอาไว้ตรงนี้แหละ ต่อจ้าต่อจ้า ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเนาะดอกใหญ่ๆ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะเนาะ เก็บเห็ดเหมือนเดิมจ้า เห็ดอะไรเนี่ยเห็ดอะไร ยาวนิดนึงเด้อค่ะเด้อเพื่อน เก็บมันไปเลยนะคะเนาะ ดอกเห็ดดูค่ะทุกคน ตาสะอ่อน โอ้โห เด้อค่ะเพื่อนเด้อ หาต่อกันนะคะ ย่างต่อกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจออีกจะถ่ายให้ดูเด้อค่ะเด้อ ตัดขาไม่ได้จ้ามีมือเดียวเนาะค่ะเนาะ เพิ่งเข้ามาค่ะทุกคน เพิ่งเข้ามานะจะเห็ดกัน อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะเห็ดจังไดเนาะ เอาไว้ตรงนี้แหละ ต่อจ้าต่อ มันมันจ้า ดอกใหญ่ๆเถ่าๆก็มีเนาะ แก่แล้วก็มีเด้อ มันดอกเห็ดดูค่ะทุกคน ตาสะอ่อน โอ้โห ล้มแล้วเนี่ย อือหือ ดอกนี้เอาไหม ดอกนี้ก็เอาจ้า ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเนาะดอกใหญ่ๆ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะเนาะ เก็บเห็ดเหมือนเดิมจ้า ดูค่ะทุกคน ดอกน้อยๆนะคะเนาะ คุณอย่าเขี่ยมากเลยเดี๋ยวเห็ดดอกน้อยๆจะล่ม นี้ได้เท่านี้จ้าขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะยาวนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เห็ดอะไรเนี่ยเห็ดอะไร ยาวนิดนึงเด้อค่ะเด้อเพื่อน เก็บมันไปเลยนะคะเนาะ จ้า ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเนาะดอกใหญ่ๆ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะเนาะ เก็บเห็ดเหมือนเดิมจ้า เห็ดอะไรเนี่ยเห็ดอะไร ยาวนิดนึงเด้อค่ะเด้อเพื่อน เก็บมันไปเลยนะคะเนาะ ค่ะทุกคน อืมแสดงว่าเหยียบเนาะต่อต่อ นะคะเนาะ ดอกเล็กๆกันจ้า ยังอยู่ที่ป่าเห็นเนาะค่ะเนาะดอกนี้เอาไว้ก่อน นะคะเนาะ เก็บเห็ดกันเห็ดเอ๊ พอได้เขาก็เอาเนาะค่ะเพื่อนเนาะ บอกแห้งมาได้นะคะเด้อคนจะได้ยินค่ะ เพื่อน เห็ดอะไรเนี่ยเห็ดอะไร ยาวนิดนึงเด้อค่ะเด้อเพื่อน เก็บมันไปเลยนะคะเนาะ ค่ะทุกคน อืมแสดงว่าเหยียบเนาะ จ้า อืม เก็บไปค่ะทุกคน ก็พอได้เก็บไปเนาะค่ะเนาะหมดหรือยัง เริ่มเลยค่ะเก็บเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้จะยาวเนาะค่ะเนาะ ยาวนิดหนึ่ง ดอกดอกดอก ดอกเล็กๆพอได้เขาก็เอาเนาะค่ะเพื่อนเนาะ บอกแห้งมาได้นะคะเด้อคนจะได้ยินค่ะ เพื่อน ตัดขาไม่ได้จ้ามีมือเดียวเนาะค่ะเนาะ เพิ่งเข้ามาค่ะทุกคน เพิ่งเข้ามานะเจ้าค่ะทุกคน อืมแสดงว่าเหยียบเนาะ มันดอกเห็ดดูค่ะทุกคน ตาสะอ่อน โอ้โห นะคะเพื่อนเด้อ หาต่อกันนะคะ ย่างต่อกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจออีกจะถ่ายให้ดูนะคะเด้อ ตัดขาไม่ได้จ้ามีมือเดียวเนาะค่ะเนาะ เพิ่งเข้ามาค่ะทุกคน เพิ่งเข้ามานะใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆนะจ๊ะ จะมีกาวนะคะเพื่อน เก็บเห็ด เก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เก็บเห็ดกันจ้านี้ได้เท่านี้จ้าขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะยาวนิดนึงเนาะค่ะเนาะ สวัสดีนะคะนะกำลังเกิดกำลังเกิด เกิดใหม่ก็มีค่ะ ทุกคน เก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เก็บเห็ดกันจ้าค่ะทุกคน อืมแสดงว่าเหยียบเนาะ ตัดขาไม่ได้จ้ามีมือเดียวเนาะค่ะเนาะ เพิ่งเข้ามาค่ะทุกคน เพิ่งเข้ามานะจ้า อืม เก็บไปค่ะทุกคน